รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
ศุกร์สนามเป้าสัปดาห์นี้ เราจะพาคุณผู้ชมไปพักผ่อนหย่อนใจกับบรรยากาศที่แสนจะร่มรื่น และกิจกรรมสุด extreme ทั้งน่าตื่นเต้น และน่าสนุกมากๆอีกด้วย ทั้งหมดนี้จะน่าติดตามขนาดไหนไปรับชมในรายการกันได้เลยครับ
สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับรายการศุกร์สนามเป้า วันนี้ต่อและทีมงานจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับ ซึ่งเป็นเมืองที่ได้รับสมญานามว่าเป็นปอดของคนเมืองครับ แต่ก่อนที่เราจะไปเที่ยวกันนั้น เราไปพูดคุยกับแขกรับเชิญของเราภายในรายการกันก่อนครับ คือผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานฉะเชิงเทราครับ เดี๋ยวติดตามชมได้เลยครับ คุณผู้ชมครับ และตอนนี้เราก็อยู่กับคุณอรรถพลวรรณกิจผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานฉะเชิงเทราหรือว่าพี่หลุยของเรานั่นเองครับ สวัสดีครับพี่หลุยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีผู้อำนวยการครับ
รอบสองแล้วนะครับที่ที่ได้ได้ได้เจอกันในรายการศุกร์สนามเป้าเป็นยังไงบ้างครับพี่ช่วงนี้
ใช่ครับ ครับ ก็ อยาก refer อีกครั้งหนึ่งให้ท่านผู้ชมได้รู้ว่า เอ๊ะ วันนี้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานฉะเชิงเทราเข้ามาทำอะไร
อืม
พื้นที่ความรับผิดชอบเรารับผิดชอบสองจังหวัด
ครับ อ๋อครับ
คือฉะเชิงเทราและสมุทรปราการ
อืมฮึหลังจากที่เราไปเคยไปเที่ยวฉะเชิงเทราเมื่อประมาณต้นปีใช่ไหมครับ
นะฮะ ครับ
แล้วทีนี้ก็เกิดสภาวะของโควิด สิบเก้า ขึ้นมา
ครับ
เราก็ตอนนี้ก็ถือว่าล็อกดาวน์แล้วสถานะก็คลี่คลายลงไปแล้วครับ
ครับ
ทีนี้ทางทางสำนักงานของฉะเชิงเทราเนี่ยครับมีมาตรการอะไรบ้างที่จะมาสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวอีกครั้งหนึ่งครับ
ผมเชื่อว่าในวันนี้เนี่ยในส่วนของทุกๆสำนักงานของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับ โดยนโยบายของท่านผู้ว่าการเนี่ยเราก็ได้บอกให้ทุกๆสำนักงานเนี่ยนะครับดำเนินการตามมาตรการที่เราร่วมกับกระทรวงสาธารณสุข ในการที่จะทำให้ทุกๆแหล่งท่องเที่ยวเกิดความมั่นใจต่อนักท่องเที่ยว
ครับ
ซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆคนคงได้ยินคำว่าชา ซี เอช เอ
อือฮึ
มาตรฐานชาคือหนึ่งในมาตรการที่เราจะร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขทำความเข้าใจกับสถานประกอบการต่างๆ เพื่อให้เขาได้ดำเนินการ
ครับ
ผมเชื่อว่าวันนี้หลายๆสถานประกอบการได้ดำเนินการ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแมสก็ดีนะครับ การมีเจล การการลงทะเบียนสิ่งต่างๆ เหล่านี้เป็นมาตรการที่เราจะให้สถานประกอบการทำ
ทีนี้ทางจังหวัดสมุทรปราการของเราเนี่ยครับมีแหล่งท่องเที่ยวอะไรที่น่าสนใจบ้างครับ
วันนี้เนี่ยภาพของสมุทรปราการอยากจะบอกว่าสมุทรปราการในภาพเดิมๆเราจะนึกถึงภาพโอ้โหเป็นเมืองอุตสาหกรรมเป็นเมืองหนักๆรถติดนะครับ
อืม
แต่คราวนี้วันนี้เนี่ยเราพยายามที่จะทำให้ภาพของสมุทรปราการมีความซอฟต์เข้ามา เมื่อมีความซอฟต์เข้ามามันก็จะลดความแข็งของความเป็นอุตสาหกรรมนั่นก็คือเรามีการคมนาคมขนส่งที่สะดวกมากขึ้น
อะฮะ
รถไฟฟ้ามาหานะเธอได้ได้มาถึงในตัวเมืองแล้วนะครับ
ถึงแล้วใช่ไหมครับ
แหล่งท่องเที่ยวหลักๆในตัวเมืองอย่างเช่นบางปูเนี่ยนะครับเรามีแม่เหล็กของของที่รู้จักกันเป็นอย่างดีนักท่องเที่ยวรุ่นเก่าๆนะครับนั่นคือเมืองโบราณ
ครับ อืม ๆ อืม
นะครับมีพิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณซึ่งเป็นสิ่งผมโดยส่วนตัวผมว่ามันเป็นสิ่งมหัศจรรย์อันหนึ่งในเรื่องของการก่อสร้างความสวยงาม
อืม
แล้วก็ความภาคภูมิใจของคนไทยไม่ใช่เฉพาะเจ้าของเขาเนี่ยนะครับ
ครับ
อันนี้เป็นโซนให้เห็นว่าในอำเภอเมืองเนี่ยแหล่งท่องเที่ยวหลักไม่ว่าจะเป็นทั้งที่ผมได้กล่าว และรวมถึงแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติของบางปู และต่อเนื่องไปอีกนิดนึงก็เป็นบางพลีเนี่ยก็จะมีชุมชนหรือเรารู้จักกันในเรื่องของป่าสลิดบางบ่อ
อืม ครับ
นะครับงั้นอำเภอเมืองบางพลีบางบ่อจะเป็นก้อนหนึ่งของแหล่งท่องเที่ยวของสมุทรปราการ
อืม
ขณะที่เราข้ามสะพานภูมิพลมาข้ามแม่น้ำเจ้าพระยามาอีกฝั่งหนึ่งเราก็จะมีอำเภอพระประแดงและอำเภอพระสมุทรเจดีย์
อืม ครับ
สองอำเภอนี้เป็นอำเภอน้องใหม่แต่ว่ามีความอิ่มอกอิ่มใจที่อยากจะนำเสนอเป็นอย่างยิ่งนะครับภาพของอำเภอพระประแดงเนี่ยที่เรารู้จักกันเป็นอย่างดีก็คือชุมชนมอญผ่านสงกรานต์พระประแดงถูกไหมครับ
อื ม ๆ ๆ
เป็นวันสงกรานต์ที่ทุกคนรอคอยอยากจะไปชมความสวยงามอยากจะไปเล่นน้ำแต่วันนี้ที่อำเภอพระประแดงยังมีความน่าสนใจของบริเวณตรงนั้นที่เราเรียกเป็นคุ้งบางกระเจ้า
ครับ อืม
คุ้งบางกระเจ้าเป็นปอดสีเขียววันนี้คุ้งบางกระเจ้าเนี่ยมีต้นไม้เต็มไปหมดและวันนี้คุ้งบางกระเจ้าเป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวผ่านตลาดบางน้ำผึ้งนะครับแต่เรามีเส้นทางท่องเที่ยวที่เราทำขึ้นมาของทั้งหกตำบลในคุ้งบางกระเจ้าเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นบางกระสอบ
ครับ อือฮึ
บางกอบัว บางยอ
อืม
หรือบางน้ำผึ้งเนี่ยครับในทุกๆเส้นทางท่องเที่ยวมีเส้นทางท่องเที่ยวที่น่ารัก
ครับ อือฮึ
คำว่าที่น่ารักเนี่ยก็สามารถที่จะเป็นเส้นทางท่องเที่ยวที่จะเป็นเป็นเป็น adventure ก็ได้เพราะว่าถ้าคนที่ชอบในเรื่องของการขี่จักรยานท่องเที่ยวนะครับทางทางพื้นที่เนี่ยในคุ้งบางกระเจ้าเขามีเส้นทางสำหรับจักรยานขี่ไปชมวิถีชุมชนต่างๆแล้วก็สิ่งหนึ่งผมอยากจะนำเรียนก็คือว่าการไปขี่จักรยานพักผ่อนหย่อนใจในพื้นที่คุ้งบางกระเจ้าเนี่ยครับเรายังสามารถที่จะทำกิจกรรมที่เราเรียกเป็น
อาครับ
ดี ไอ วาย เนี่ยนะครับกิจกรรม
ครับ
ดี ไอ วาย ของแต่ละชุมชนเนี่ยส่วนหนึ่งจะทำให้นักท่องเที่ยวเกิดความตระหนักในเรื่องของการรักษาสิ่งแวดล้อมเพราะว่าเขาเอาสิ่งที่มันอยู่ในพื้นที่นำมาเป็นสิ่งที่เราประดิษฐ์ขึ้นมาเช่นขุยมะพร้าวเนี่ยเอามาทำเป็นเป็นกระถางขึ้นมาปลูกต้นไม้ได้หรือถ้าเราเข้าไปในคุ้งบางกระเจ้าเราจะเห็นป่าจาก
อืม
เราสามารถนำเอาจะเรียกว่าอะไรทั้งหมดของต้นจากเนี่ยมามาทำให้มันเกิดเป็นประโยชน์ขึ้นมาได้ผลจากเอามาทำเป็นขนมเป็นขนมเหมือนเหมือนลอนตาลเหมือนอะไรเนี่ยนะครับเป็นเป็นเป็นจากนะครับแล้วก็เอามาย้อมผ้านะครับเอามาทำ
อืมครับ ๆ ผ้ามัดย้อม
สานเป็นผ้ามัดย้อมมาเป็นจักสานสิ่งเหล่านี้เราให้นักท่องเที่ยวเป็นคนดำเนินการ
ครับ ครับ
มันก็จะเป็นความภาคภูมิใจของนักท่องเที่ยว
ครับ
แล้วก็เป็นมูลค่าเพิ่มให้กับท้องถิ่นด้วยดังนั้นเนี่ยนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้าไปเขาก็จะมีความรู้สึกว่าเขาได้ใช้เงินเขาได้ช่วยเหลือชุมชน
อาอย่างงี้นี่เอง ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คุ้งบางกระเจ้าเริ่มเป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้นจากคุ้งบางกระเจ้าไปอีกไม่กี่กิโลนะครับไปที่อำเภอพระสมุทรเจดีย์ก็จะมีชุมชนที่น่ารักอยู่สองชุมชนด้วยกันก็คืออย่างเช่นชุมชนนาเกลือ
อืมๆๆๆ ครับ อะฮะ
กับชุมชนบ้านสาขา
ครับผม
นะครับทั้งสองชุมชนเนี่ยมีแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นแหล่งท่องเที่ยววัฒนธรรมไม่ว่าจะเป็นวัดวาอารามแล้วก็แหล่งท่องเที่ยวที่เป็นเรื่องของวิถีชีวิต และผมอยากจะใช้คำว่าวันนี้ปีที่ที่เราอยากจะให้เห็นก็คือว่ามีความอุดมสมบูรณ์ของอาหารการกิน
ครับ ครับแต่วันนี้เดี๋ยวเรามี adventure เบาๆแบบมีปั่นจักรยงไปปั่นจักรยานดูธรรมชาติด้วยเอาเป็นว่าเดี๋ยวคุณผู้ชมติดตามชมได้ในรายการเลยนะครับเดี๋ยววันนี้น้องคอปเตอร์แล้วก็น้องแม็กซ์จะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวครับ
ครับ ครับ
สัปดาห์นี้เราอยู่กับสองหนุ่มที่จะพาคุณผู้ชมพร้อมลุยทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะชิวๆไปจนถึงขั้น adventure ทั้งสองจะเป็นใครนั้นไปรับชมกันได้เลยครับ
สวัสดีครับ ผมแม็กครับ
ผมคอปเตอร์ครับ
ตอนนี้เราอยู่กันที่บางกระเจ้าจังหวัดสมุทรปราการครับ
ที่นี่เป็นสวนสาธารณะของบางกระเจ้านะครับ
ชื่อว่าสวนศรีนครเขื่อนขันธ์นะครับ ซึ่งที่เนี่ยจริงๆแล้วเป็นโอเอซิสใกล้กรุงเทพเลย ใครอยากที่จะแบบรับบรรยากาศเหมือนต่างจังหวัด แล้วก็ได้ดูวิถีชาวบ้านเนี่ยมีตลาดด้วย
ครับผม
แล้วที่เนี่ยที่เป็นสวนเนี่ยเราสามารถมีจุดชมนก มีธรรมชาติให้เราได้หายใจแบบสะดวกสะดวกเหมือนฟอกปอดมาในตัวครับ
ครับผมแล้วมันก็มีกิจกรรมมากมายนะครับ อย่างยกตัวอย่างเช่นที่พวกผมปั่นกันมาก็คือปั่นจักรยาน
ใช่ เรียกว่าตรงนี้อยากจะคือครอบครัวก็มากันได้นะอย่าแบบพาแฟนมาก็ได้อย่างคอปเตอร์อยากจะพาสาวมาเออใช่ไหม
ครับ แหมพี่เหมือนพี่รู้ใจผมเลยนะ
ค่าเดินทางอะไรก็ถูกอย่างของพี่นะอยู่ใกล้ๆพี่จะนั่งรถมาเจ็ดบาทแล้วก็นั่งเรือต่อมาแค่สี่บาทเองนะแล้วเนี่ยมามาเช่าจักรยานนี่สามสิบบาทเองมีทั้งสามสิบ
ถูกมากเลยนะเนี่ย ครับผม
ห้าสิบสามารถปั่นได้ทั้งวันเลยเราอยากจะปั่นจนเหนื่อยจนล้าขนาดไหนปั่นได้เลย
แล้วตลาดมีวันไหนบ้างอะพี่
วันเสาร์อาทิตย์ครับก็สามารถเดินช็อปชิมอาหารแบบเป็นอาหารโบราณด้วยเป็นอาหารที่อาหารไทยที่แบบบางคนคิดถึงอาหารตอนเด็กๆเนี่ยเราจะได้กินกันที่นี่เลยแล้ววันนี้แน่นอนครับเห็นเราสองคนนี้ต้องมีกิจกรรมมันๆกิจกรรม
อืม
extreme แน่นอนครับ
แล้วผมอยากจะบอกว่ากิจกรรมนี้นะครับอื้อหือผมโคตรเซียนเลยครับบอกตรงจริงครับพี่
จริงดิอ่ะจริงเหรอ
เดี๋ยวพี่รอดูได้เลยพี่แม็ก
เออพี่จะรอดู
คุณผู้ชมก็รอดูได้เลยครับ
ถ้า
เดี๋ยวจะมีเกมให้เล่นกันทำไม่ได้ก็โดนทำโทษครับผม
ครั้งที่แล้วเรายังไม่มีใครโดนทำโทษนะ
เพราะว่าตกกันไม่ได้เลย
ใช่ตอนนี้เราไปปั่นจักรยานดีกว่าน้อง
ไปครับผมลุย
ไปนำไปเลยนำไปเลย โอ้โหท่าเยอะว่ะ
พี่แม็กรู้เปล่าว่าเขาแบบยกล้อจักรยานได้
อ่ะยังไงอ่ะ
เดี๋ยวทำให้ดู ตากล้องไปไกลๆหน่อยครับ
โหปั่นคล่องเองด้วยต้องปั่นต้องปั่นมาด้วยเหรอ
ต้องปั่นเดี๋ยวไม่มีแรงยก
ครับครับ
ฮะ
ครับต้องปั่นไปอย่างนั้นแล้วยกล้อเหรอ
ใช่
โอ้ยของพี่ไม่ต้องเลย
แล้ว แล้วพี่ยกไง
นี่ไงพี่ยกได้สองล้อด้วยนะ ไอ้คนจนจำต้องทนปั่นรถที จะไปจีบอีน้องคนงาม พอไปถึงไอ้ก็ฟังเอิญถาม พอไปถึงไอ้ก็ฟังเอิญถามอีน้องคนงามกินข้าวแรง
จักรยานสีเหลือง โอ้โหเหงื่อหยดเลย
เออคอปเห็น
ครับ
ก่อนหน้านี้พูดบอกว่าเออเคยมีประวัติที่นี่เคยแบบมีความทรงจำที่นี่คือยังไง
อ๋อเคยมาเที่ยวกับแฟนเก่าพี่
เคยมาเที่ยวกับแฟนเก่า
รู้เลยว่าที่นี่มีบรรยากาศที่ดีแล้วก็โรแมนติกแต่ว่า
โอ้น้องเอ้ยไม่ซึมไม่ซึม
ไม่ไม่หลบทาง
<laughs> แหมดึงเกือบเกือบจะซึ้งแล้วเมื่อกี้เออ
พี่แม็กทางขวาเฮ้ยนี่มันหอดูดาวนี่หว่า
หอดูนก
อ๋อครับครับ
เออ แล้วตอนนี้เรามาอยู่ที่จุดชมนกนะครับซึ่งจริงนี้เป็นจุดแลนด์มาร์กนะที่เวลาคนมาที่สวนศรีเนี่ย
ครับผม
เขาก็จะแวะมากัน
ครับผม
อ่า
ผมชมพี่แม็กได้ไหมตัวสูงแล้ว
ชมพี่จะชมเลยชมเลย
โอ้หล่อมากเลยครับ
เออดี <laughs> แหม
ไปพี่ไป
ไปครับไปดูดีกว่าครับว่าข้างในมีอะไรบ้างครับ นี่พี่มาพี่ไม่เคยได้ขึ้นนะ
ทำไมอะพี่
คนเยอะ
อ๋อ
เออ ใช่พี่เล่นเลย
นึกว่านึกว่าแบบมามาไม่ถึง
น่าแนะนำจริงๆนะคนที่มาชมนกนะเตรียมกล้องส่องมาด้วยแล้วก็ใครหรือใครมีกล้องแล้วสามารถซูมได้ก็อันนี้แต่เราไม่ได้เตรียมมา
ก็ได้จบไปแล้วนะครับกับที่สวนศรีนครเขื่อนขันธ์
และกิจกรรมต่อไปนะครับเป็นกิจกรรมที่เมื่อกี้คอปเตอร์โม้ผมไว้ว่าเก่งมากโอ้โหผมเซียนมากเลย
อืม ผมไม่ได้โม้ผมไม่ได้โม้เก่งจริงๆ
พี่อยากเห็นแล้วพี่อยากเห็นแล้ว
เอาไงอะ
เดี๋ยวไปกันดีกว่า
ไปพี่ไป
ไป วู้
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจักรยานมีเนี่ยลืมลืม
และในตอนนี้แม็กกับคอปเตอร์ก็พาคุณผู้ชมมาอีกสถานที่หนึ่งนะครับ นั่นก็คือบึงตะโก้นั่นเองครับ ในส่วนของที่นี่มีกิจกรรมอะไรน่าสนใจบ้าง แล้วแต่ละกิจกรรมจะน่าสนุกขนาดไหน เราไปชมกันเลยดีกว่าครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับพี่กรณ์นะครับ ซึ่งเป็นผู้ดูแลบึงตะโก้นะครับใช่ไหมครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับเดี๋ยวให้พี่กรณ์แนะนำตัวกับผู้ชมครับ
ครับผม ครับผมกรณ์ กาญจนปัญญาคมนะครับ เป็นผู้ดูแลที่บึงตะโก้อยู่ครับ
ผมอยากจะทราบที่มาที่ไปของบึงตะโก้ครับ
ที่มาที่ไป
คือเป็นยังไงเอ่ย
บึงตะโก้เนี่ยมันเริ่มต้นมาตอนนี้ก็ สี่สิบ กว่าปีแล้วครับ ยุคแรกเนี่ยเป็นบึงที่ให้สอนการเล่นเรือใบ
โอ้
windsurf
ครับ
ครับผม
นะฮะ แล้วก็จะเป็นเรือใบ windsurf เนี่ยให้บริการมาประมาณ สิบ กว่าปี
แล้วตอนนี้พี่โก้อายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
อายุเขินนะเนี่ย สี่สิบ กว่าแล้วครับตอนนี้
<laughs> แต่หน้ายังเด็กอยู่นะครับเด็กอยู่ครับยังเด็กอยู่
เอาใจเอาใจเอาใจช่วยอธิบายหน่อยว่ากีฬา wakeboard คือคืออะไรครับ
ก่อนจะมาถึง wakeboard ผมแนะนำก่อนว่าเครื่องตัวนี้เขาเรียกว่า cable park หน้าตามันคือการเล่นเหมือนสกีน้ำอาจจะเคยเห็นที่เขาเล่นด้วยสปีดโบ๊ทลากไปแล้วก็มีสกีน้ำอยู่ข้างหลังทางเยอรมันเนี่ยเขาเป็นคนคิดค้นเครื่องชนิดนี้ขึ้นมาเพื่อให้ประหยัดต้นทุนลงประหยัดพลังงานแล้วก็เล่นพร้อมกันได้หลายคน
อ่าใช่ใช่ อืม ครับ
ครับเพราะแต่ก่อนสปีดโบ๊ทมีเรือมีคนขับมีน้ำมันค่าใช้จ่ายมันสูงมาก
อืม
อ๋อ
ทีนี้มันก็เลยทำให้กีฬาชนิดนี้แพร่หลายมากขึ้นด้วย
ถ้าถ้าคนที่ไม่เป็นเลยคือเริ่มต้นนี่คือก็จะต้องนั่งก่อนใช่ไหมครับพี่
บางคนนั่งก่อนหรือบางคนนั่งแล้วรอบเดียวได้เลย
ครับผม อืม
กระเถิบขึ้นมายืนเลยก็ได้ครับหรือบางคนใจร้อนเล่นยืนก่อนก็ได้นะฮะถ้าไม่ไหวเรา
อ๋อ
อืม
ค่อยกลับไปนั่งก็ได้
พี่อยากเล่นแล้วอยากให้พี่พี่กรณ์มาสอนผมละ
ยินดีครับ
ได้ครับเริ่มจาก basic ก่อนเลยดีกว่าครับ
เอาได้เลย
เริ่มเลยครับผม
ไป
ครับผมเอามาที่อุปกรณ์นะฮะ
ครับ
ครับผม
อ่ะอันนี้แบบ basic แบบบอร์ดนั่ง
ครับ
หลักการก็คือเราคุกเข่านั่งไปบนนี้แล้วจับเชือกลากไปเรื่อยๆแอบมีความยากนะครับเพราะว่าตอนเราโค้งเนี่ยเราต้องเป็นคนตีโค้งเองเราต้องควบคุมมันหน่อย
อ๋อ ต้องคุมมันหน่อยฮะ
ครับผมบอร์ดยืนจะต้องใช้ทักษะเต็มที่และล้มได้ทั้งหมดซ้ายขวาหน้าหลังล้มทุกอย่างเลยครับ
ผมให้น้องเลย
พี่กรณ์ครับผมอยากรู้ว่าไอ้บอร์ดเนี้ยมันมีกี่แบบครับ
เอาคร่าวๆมันมีสองชนิดก่อนที่ถืออยู่คือ wakeboard ครับตัวรองเท้าตัวนี้เป็นแบบฝึกหัดมันจะเป็นแบบ foot strap แบบขาสวมเฉยๆ
ครับ
ถ้าแบบโปรจะเป็นแบบบูทเหมือนรองเท้าบูทใส่ขึ้นมาเลยกับอีกแบบหนึ่งคือ wakeskate ไม่มีบูทไม่มีอะไรเลย
เก็ต เริ่มดีกว่า
อ่ะเริ่มกันเลยนะฮะเอามาบอร์ดนั่งก่อนครับ
อยากเล่นนะ นะ
อันดับแรกนะครับหลับตาหลับตา
หลับตาได้เหรอ
อ่าแล้วลองแกะ
นั่งสมาธิ
อ่าแล้วลองแกะสายดูครั้งหนึ่งครับจำให้ได้นะครับว่าแกะด้านนี้เพราะว่าบางครั้งเราตกน้ำเนี่ย safety มันสำคัญมากถัดไปเรามาดูวิธีการสตาร์ทกันนะฮะวิธีสตาร์ทเราจับไม้เสร็จหมอบลงมานิดนึงงอแขนไปชิดลำตัวไว้เชือกมันจะกระชากออกพร้อมนะครับไปแบบนี้ครับพอมันกระชากออกไปเราวิ่งไปบนน้ำแล้ว
ครับผม
ครับ
เราเหยียดแขนออกได้ครับสบายๆแต่หมอบไว้ครับผมแบบนั้นไม่ต้องเยอะครับหมอบกลางๆอ่าประมาณแบบนั้นการเข้าโค้งตอนตีวงเราใช้วิธีเอียงตัวด้านขวานะครับเพราะเราต้องตีออกให้เชือกดึงและโยกมือไปด้านซ้ายครับมันจะสับได้กันถูกต้องครับบอร์ดหมุนไปอัตโนมัติเลี้ยวกลับไปด้านซ้ายและกลับมาท่าสตาร์ทครับงอแขนล็อกรอไว้แล้วให้เชือกมันดึงเข้าไปในโฟม
อ๋อ อ๋อ
อ่า wakeboard นะครับเสียบขาลงในช่องขาเลย โอเค จับสองมือ แล้วนั่งยองลงครับสองอย่างครับ อย่ายืนกับอย่าดึงผมลากดูนะครับ พร้อมครับไปเบาๆ อย่างนี้ครับ ไปพร้อมกับบอร์ดถูกต้อง ของจริงมันจะกระชากเร็วมาก
ครับ
มาถึงเข้าโค้ง เหมือนบอร์ดนั่งเราต้องตีวงออก กลับมาจับสองมือฮะ
ตีวงออกครับ
สองมือเสร็จปุ๊บ เอาส้นเท้าลงสองข้าง ครับผม แล้วกระดกหัวแม่เท้าขึ้น
เท้าขึ้น
พอกระดกหัวแม่เท้าขึ้นเนี่ย ตัวมันจะเอียงค่อยๆเอียงไปด้านขวาเรื่อยๆ และทรงตัวไปให้ได้ ไปจนอ้อมทุ่นได้นะครับ
ครับ
ถึงทุ่นกลับมาท่านั่งเลย เชือกมันก็จะกระชากแล้วเลี้ยวไปด้วย
ครับผม
ครับ ถ้าเราไม่นั่งไม่ล็อกแขน มันก็ดึงบินออกจากบอร์ดเหมือนเดิมฮะ
ตอนนี้ใกล้แล้วครับพี่
ใช้ได้
เมื่อยครับ เมื่อยครับ
ครับผมครับ
<laughs> พร้อมไหมฮะ
โอเค
แล้วตื่นเต้น
พร้อมฮะพร้อมพร้อม
อ้าวพร้อมแล้ว
พร้อม
เดี๋ยวใส่อุปกรณ์
ไปเดี๋ยวใส่เสื้อชูชีพไป
แล้วก็พร้อมเลยครับ ครับผม
เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าคอปเตอร์ที่คุยนักคุยหนาจะเก่งขนาดไหน
โอ้ผมเซียนมากผมทำได้
รอดูรอดู
เมื่อกี้พี่แม็กนินทาว่าไงนะโถเราอุตส่าห์ขิงมาเยอะไม่น่าเลยไม่น่าเลยให้ตายสิจอร์จ เอาละครับตอนนี้นะครับพี่แม็กครับขับไปแล้วครับขับไปไหนครับผมไปยาวเลยนั่นน่ะสวยแล้วเหมือนเราจะแพ้สงสัยขิงมาเยอะ โอ้โหพี่แม็ก เอาละเราได้วิดพื้นแน่ๆดูดู โอ้โหปล่อยตรงท่าน้ำด้วยตายแล้วเหรอโอ้โดนวิดพื้นแน่โอ้โดนวิดพื้นแน่ ของเขามันยากของเขามันต้องยืนของพี่มันนั่ง
ละล้าวเลยนะ ตรงนี้ครับเป็นเป็นกีฬาอะไรครับเป็นเห็นมีอีกอย่างหนึ่งที่อยู่ที่เมืองตะโก้
ครับเขาจะเรียกว่า stand up paddleboard บอร์ดยืนพาย มันจะต่างกับ wakeboard กีฬา
ครับ
extreme เนี่ยมันจะต้องตื่นเต้นเร้าใจแล้วก็ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก อันนี้ในด้านตรงข้ามเหมือนขี่จักรยานเล่น
ดีเลยถ้าพาสาวๆมา
อ่า
พายแบบชมวิวชิลๆฮะ
เพลินๆครับ
แม่แม่ไปเรื่องอื่นไม่ได้
นี่ก่อนไงอยากรู้
อ่า
เลยนะ
อ่ะทีนี้อยากรู้ละอยากอยากพายไปแล้วว่าเออสรุปแบบมันยากมันง่ายไงเดี๋ยว
ครับ
ครับผม
เดี๋ยวให้พี่กรณ์สอน
เดี๋ยวไปดูอุปกรณ์กันครับ
ได้ครับดูอุปกรณ์ก่อนดีกว่า
ครับผมเราก็มาพร้อมกับอุปกรณ์แล้วครับอุปกรณ์หลักๆของ
ครับ
เอส ยู พี มีสองชิ้นคือไม้พายและบอร์ดฮะ กิจกรรมชนิดนี้มันเป็นการพัฒนาทักษะทางการทรงตัวสูงมากฮะ
แสดงว่าพอขึ้นไปอันนี้ก็จะยากขึ้นอีก
โอ้
มันก็จะโยกไปตามแล้ว
ระดับหนึ่ง เดี๋ยวผมขอยืนนะครับ
อันนี้นิ่งครับ
โอ้อ๋อ
ตอนนี้ยังนิ่งอยู่
ยังยังครับยังยัง
อ๋อครับผมขอบคุณมากนะครับ
บอร์ดทุกอันเนี่ยมันจะมีสัญลักษณ์อย่างหนึ่งคือ มือจับหรือหูหิ้วที่อยู่ตรงกลาง
ครับ
นะฮะ บอกว่าตรงนี้คือ center เรือ เวลายืนเรายืนตรงนี้คร่อมตรงนี้ไว้ เราไม่ได้อยู่หน้าไปหลังไป เพราะถ้ายืนหน้าหรือยืนหลังเกินไปศูนย์ถ่วงเรือจะไม่ดี
ครับ
อ๋อ
นะครับ วางไม้พายนะครับ มันจะต้องมีความสูงที่พอดีอยู่ที่ประมาณมือเรา เวลาเราพายเนี่ย ไม้พายมันจะจุ่มน้ำลงไปฮะ ดังนั้นถ้าไม้พายมันยาวเกิน ไม้พายเราจะจุ่มลึก มันหนักพายไม่ไปไม้พายถ้ามันสั้นไป
อ๋อ
เราต้องก้มอย่างนี้เลยกว่าไม้พายมันจะลงน้ำ
ต้องเป็นต้องเป็นผมใช่ไหมที่ก้มฮะ
นิดนึงจับขึ้นมาไม้พายวางบนศีรษะ ข้อศอกผากสองข้างครับ มันจะเป็นความกว้างพอดีช่วงไหล่เรานะฮะทำให้เราสามารถกดน้ำหนักได้เต็มที่
พร้อมครับ
ไปพร้อมลุย
ลุยครับ สำหรับบึงตะโก้นะครับ ดูรายละเอียดได้บน Facebook ทาโกเล็กครับสำหรับสถานที่เนี่ยอยู่ถนนบางนาตราดกิโลเมตรที่
ครับ
สิบสาม ก่อนถึงสุวรรณภูมินิดนึง
แล้ววันนี้ต้องขอบคุณพี่กรณ์นะครับที่พาเรามาทำกิจกรรมสนุกสนุกมันๆนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
อีกหนึ่งสถานที่ที่น่าสนใจสำหรับการพักผ่อนนั่นก็คือสถานตากอากาศบางปูนั่นเองครับจุดเด่นของที่นี่คือบรรยากาศดีมีลมพัดผ่านตลอดเวลาเหมาะสำหรับการชมวิวพระอาทิตย์ตกวันนี้แม็กและคอปเตอร์เลยพาคุณผู้ชมมาชมพระอาทิตย์ตกที่นี่ก่อนกลับบ้านครับซึ่งเป็นสถานที่ปิดสำหรับวันพักผ่อนได้ดีเลยทีเดียวเหมือนได้มาเติมพลังให้พร้อมกลับไปใช้ชีวิตกันต่อเลยครับ เอาละครับแล้ววันนี้เราสองคนก็มาจบทริปนะครับเป็น one day trip นะที่เราไปได้ครบเลยวันนี้เราทำกิจกรรมมีอย่างหนึ่งที่เราลืมไป
ครับผม นั่นคือ
เราต้องทำโทษไม่ใช่เหรอ
เขาต้องวิดพื้นใช่ไหมเอากี่ครั้งดีพี่
ใช่หนึ่งพันหนึ่งพัน
ฮะ
สิบพอ
อ๋อสิบพอโอเคครับผม
เดี๋ยวรายการมันจะยาวไป
ได้ครับพี่
ไหนดูซิ
สองสามไม่หนักแล้ว
เขาจะงงว่าเราทำอะไรกันเออ
สิบ โอ้ย
เป็นไง
ใครปิดไฟวะอ๋อผมมือเปิดอ่ะ
มือเปื้อนใช่ไหม
ใช่พี่ทำไงดีอ่ะ
เออที่มีตัวช่วยพิเศษ
นั่นคืออะไรครับพี่
original ครับ
โอ้
อ่าอันนี้ต้องตามเราไปทุกทริป
ใช่ครับเพราะว่า
เพราะเวลาเราไปเนี่ยไปลุยไปทำอะไรแล้วยิ่งเนี่ยจับพื้นมา
ครับผม
ตัวช่วยได้ดีเลยครับ
เนี่ยผมจะกำลังใจนี่แล้วแต่ว่าต้องอย่างนี้ก่อน
ตอนนี้เรามีลมช่วยแบมือมาเลยแบมืออย่างนี้ <laughs> อันนี้คือสะอาดทั้งหน้าพี่บอกเลยพี่เอาด้วยพี่เอาด้วย
โอ้โหของเขาใช้ดีจริงๆพี่ฉีดมือโดนหน้าด้วยเนี่ย
ใช่
ดีมากเลยครับอันนั้นคือ
original ครับเป็นสเปรย์แอลกอฮอล์นะ
พกพาสะดวกมากครับผม
ใส่กระเป๋าเสื้อก็ได้เอาง่ายๆเลยกระเป๋าเสื้อแล้ววันนี้ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเราครับที่พาเราไปทุกทริปเลยนะครับ
ครับผมนั่นคือ
original ครับ
original ครับผม
ครับแล้วคุณผู้ชมอยากจะให้เราพาไปเที่ยวที่ไหนนะครับสามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปได้เลยนะครับหรือเข้าไปที่เพจก็ได้
ก่อนจะลากันไปผมมีคำคมอยากจะบอกหนึ่งอย่างครับผมแสงแดดที่แยงตายังไม่เท่าสายตาที่แยงใจ ลาก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แล้วเจอกันครับผม
ได้ไหมเนี่ย บ๊ายบาย
เล่น
โชว์ซิกแพคดิโชว์ซิกแพค
เล่น เล่นเฮ้ยแมว ไม่มีพุง
โอ้โหสุดยอดมากๆเลยครับสถานที่ท่องเที่ยวแต่ละที่อุดมสมบูรณ์ด้วยใช่ไหม
อีกไม่กี่วันข้างหน้าไม่เกินหนึ่งเดือนผมอีเมลไปหานกละ
อืม
นกนางนวลนอนนิ่งมาที่ประเทศไทยในช่วงปลายฝนต้นหนาวไปดูได้
ครับ ต้องไปพิสูจน์เองใช่ไหมครับ
นกนางนวลเขาก็จะมาโฉบ
อืม
แคบหมูจากปลายนิ้วมือของเรามันก็จะเป็นภาพที่สวยงามมากยิ่งขึ้นมานะเชิญชวน
ครับ โอเควันนี้ต้องขอบคุณพี่หลุยมากๆเลยนะครับขอบคุณครับและนี่คือความน่าสนใจของจังหวัดสมุทรปราการนะครับที่คุณผู้ชมสามารถออกแบบการท่องเที่ยวได้ตามความพึงพอใจของตนเองครับและวันนี้รายการศุกร์สนามเป้าก็หมดเวลาลงแล้วก่อนอื่นนะครับต้องขอขอบพระคุณผลิตภัณฑ์
ยินดีครับ ยินดีครับ
Original นะครับสเปรย์แอลกอฮอล์ล้างมือที่สนับสนุนการเดินทางในวันนี้และโรงแรม The Mercury Hotel ประตูน้ำนะครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่ถ่ายทำคุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามชมได้ใหม่ทุกวันศุกร์เวลาเดียวกันนี้นะครับทางททบห้า เอช ดี กดหนึ่งหรือติดตามชมย้อนหลังได้ที่ Facebook Fanpage ศุกร์สนามเป้า ไอ จี ที วี YouTube Channel Candy Creation สำหรับวันนี้ต่อและทีมงานขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สถาบันแห่งชาติเพื่อการพัฒนาเด็กและครอบครัวมหาวิทยาลัยมหิดล ร่วมกับสถาบันวิจัยระบบสาธารณสุขหรือ สวรส ได้จัดงานแถลงข่าวในประเด็นหัวข้อ ผลการฟื้นฟูสมอง ด้านทักษะการเรียนรู้ของเด็กในพื้นที่เสี่ยงสารโลหะหนัก สาม ปีหลังหยุดประกอบการเหมืองทอง สืบเนื่องจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ ได้รับการร้องเรียนจากประชาชนในพื้นที่รอยต่อ สาม จังหวัดรอบการประกอบกิจการเหมืองทอง ได้ทำการตรวจสอบพบสารหนูในร่างกายของเด็กและผู้ใหญ่ในปริมาณสูง ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า คณะรัฐบาลจึงได้มีมติให้ระงับการประกอบกิจการเหมืองทอง รองศาสตราจารย์นายแพทย์อดิศักดิ์ผลิตผลการพิมพ์ และนักวิจัยทุกท่านของสถาบันแห่งชาติเพื่อการพัฒนาเด็กและครอบครัว มหาวิทยาลัยมหิดลวอนตระหนักทุกฝ่าย หากมีการประกอบการที่อาจทำให้สิ่งแวดล้อมกลับมาที่จุดเดิม ขอให้โปรดทำการประเมินให้ถ้วนถี่ว่า การประกอบการนั้นจะไม่ทำให้มีความเสี่ยงต่อการได้รับสารหนูในเด็กๆกลับมาอีก นายแพทย์นพพรชื่นกลิ่น ผู้อำนวยการสถาบันวิจัยระบบสาธารณสุขกล่าวต่ออีกว่าผลของโครงการแสดงถึงสถานการณ์การปนเปื้อนโลหะในพื้นที่เสี่ยง และมีแนวโน้มที่จะส่งผลกระทบต่อสุขภาพของเด็กและชุมชนต่อเนื่อง แต่หากมีการจัดการและลดปัจจัยเสี่ยงด้านการปนเปื้อนในสิ่งแวดล้อมที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชน จะสามารถช่วยจัดการและแก้ไขปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมและสุขภาพในพื้นที่เสี่ยงได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งจะเป็นไปตามเป้าประสงค์ของแผนยุทธศาสตร์อนามัยและสิ่งแวดล้อมแห่งชาติ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของกระทรวงสาธารณสุขและกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ตลอดจนการพัฒนาระบบและกลไกการทำงานบูรณาการร่วมกันระหว่างครอบครัว ชุมชน โรงเรียน หน่วยงานด้านสาธารณสุข และหน่วยงานการศึกษาในพื้นที่ ทั้งนี้เพื่อสุขภาวะที่ดีของเด็กและชุมชน และการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพของเยาวชนไทยต่อไป
ครับ ปิดกล้องไปกลับบ้าน